กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้อยู่กับพ่อบ้านพากินนะครับพี่น้องมื้อนี้บ่ได้พามากินพี่น้องพามาเมือง ไฮ่เมืองนา เถียงนาราคาพันล้านเฮาครับ <laughs> ตอนนี้ก็ อยู่นาคือเก่า มาเมืองนาพี่น้อง มันสิพอได้กินบ่เนาะข้าวนี่ กล้องหน้า
ข้างหน้าข้างหน้า
นี่นะครับพี่น้องนี่ก็มา เมืองสะขุดสระใหม่ น้ำ ใสสะอาดเหลืองแจ๋ว นี่ก็บักแตงนะพี่น้องมาเมืองบักแตง ปลูกบักแตงไว้ วันนี้เราจะมารีวิวบักแตงกันนะครับพี่น้อง แตง นี่พี่น้องเคยเห็นบ่นี่ท้องฟ้า ท้องฟ้ายามเล่นเอ้ยยามเว้น ฮะ สดใส เดี๋ยวขึ้นกระแทกด้วยพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องนี่ก็ที่นาของเฮา ที่บ่ได้ลงคลิปบ่อยๆก็นี่แหละครับ มาให้มาหน้า มาเมืองหน้าเมือง ที่เมืองทาง นี่ก็คือบักแตงที่เฮาปลูกไว้นะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเมือง เราจะไปดูหน่อไม้กันนะครับ นี่นะครับพี่น้องนี่ก็คือที่นา ที่เฮามา ถอนหญ้าพี่น้องบ่มีข้าวมีแต่หญ้าเลย ปีนี้ฟ้าฝนมันแรงพี่น้อง ฝนก็บ่ตก หญ้าเกิดหลายครับ นี่นะครับ นี่พี่น้องเดี๋ยวสิพามาเบิ่งหน่อไม้หน่อไม้เกิดบ่น้อ มีหน่อไม้บ่น้อ มีบ่น้อ หน่อไม้มีบ่น้อ อันนี้หน่อหนึ่งพี่น้อง บ่ทันใหญ่ครับบ่ทันใหญ่ เห็นบ่ หน่อหนึ่งครับ มีหน่อเดียว นี่ครับนี่ครับ บรรยากาศเถียงนา เถียงนาถืกฝนครับเอาไปเหมือนเลยเพราะท่านได้ซ่อมแซมอยู่ แดดก็สิแห้งกันเด้อพี่น้องมื้อนี้ เป็นจังไดแน่ครับ บรรยากาศทุ่งนา
ลมเย็น
ลมเย็นดีคือหยังนี่เด้ ฮ้อนเด้ อยู่นามันก็บ่ฮ้อนดอกแต่ย่างหลายมันก็ฮ้อนเนาะ ลมมันก็เย็นอยู่ มื้อนี้บ่ได้พามากินนะพี่น้องพามาบรรยากาศซื่อๆ ว่าจะไปซื้อบักหุ่งก็ราคาปิด บักหุ่งอยู่เฮือนก็บ่เกิด
อุ้ยพี่หญิงดู
เอาล่ะพี่น้องส่ำนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเลยพี่น้อง
เสียตรง
สวัสดีครับ
จะเอาเสื้อแขนยาวมา